ได้เลยครับผมจะแปลงบทความนี้เป็นภาษาไทยสำหรับสคริปต์ช่อง YouTube ของคุณโดยคงโทนการเล่าเรื่องให้น่าสนใจแบบรีวิวรถ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Mercedes-Benz A-Class ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นล่าสุดของรถคอมแพคหรูที่ถือเป็นอีกหนึ่งโมเดลสำคัญของแบรนด์ Mercedes-Benz ตลอดหลายปีที่ผ่านมา A-Class ถือเป็นประตูบานแรกสู่โลกแห่งความหรูหราของค่ายดาวสามแฉก ผสมผสานงานประกอบคุณภาพสูงเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่ทั้งมีสไตล์และใช้งานได้จริง สำหรับปี สองพันยี่สิบหก Mercedes ได้ปรับสูตรใหม่ให้ลงตัวมากขึ้น กลายเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ซื้อรถหรูครั้งแรก และผู้ที่มองหาดีไซน์ทันสมัยฟีเจอร์อัจฉริยะและสมรรถนะที่มีประสิทธิภาพในตัวถังขนาดกระทัดรัด สิ่งแรกที่สะดุดตาใน A-Class ปี สองพันยี่สิบหก คือดีไซน์ภายนอกที่ดูเฉียบคมขึ้น เส้นสายตัวถังดูมีมิติและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ยังคงยึดแนวทางการออกแบบ Sensual Purity ของแบรนด์แต่เสริมความดุดันด้วยกระจังหน้าทรงกว้างพร้อมตราดาวสามแฉกขนาดใหญ่ตรงกลาง ขนาบด้วยไฟหน้าและดีไซน์เพรียวบางที่เข้ากับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัว มุมมองด้านข้างยังคงดูสปอร์ตด้วยสัดส่วนที่สมดุลขึ้นจากการเพิ่มระยะฐานล้อเล็กน้อย ทำให้ไม่เพียงดูดีขึ้นแต่ยังเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในอีกด้วย ด้านท้ายดีไซน์ไฟท้ายถูกปรับให้เพรียวขึ้น ให้ความรู้สึกสปอร์ตและร่วมสมัยมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นเหมือน C-Class หรือ E-Class รุ่นย่อส่วนเลยทีเดียว ภายในห้องโดยสารคือจุดที่ A-Class โดดเด่นมาโดยตลอดและรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ยกระดับไปอีกขั้น ไฮไลท์คือจอคู่ดิจิทัลที่มาพร้อมระบบ MBUX เวอร์ชันล่าสุดให้ความคมชัดสูงตอบสนองไว และปรับแต่งได้มากกว่าเดิมมอบประสบการณ์ค็อกพิทดิจิทัลสุดล้ำ ระบบสั่งงานด้วยเสียงก็ถูกพัฒนาให้โต้ตอบเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนำทางปรับอุณหภูมิหรือควบคุมความบันเทิงระบบไฟตกแต่ง Ambient Light ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes ก็ถูกปรับให้สว่างและปรับเปลี่ยนได้หลากหลายยิ่งขึ้น ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราระดับเดียวกับซีดานรุ่นใหญ่ วัสดุภายในถูกอัปเกรดให้พรีเมียมมากขึ้น โดยในรุ่นสูงสูงจะมีทางเลือกเบาะวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมควบคู่กับหนังแท้ เสริมด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มและดีไซน์ตกแต่งแบบเมทัลลิก เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล แม้ว่า A-Class จะเป็นรถที่เล็กที่สุดในตระกูล Mercedes แต่ห้องโดยสารกลับให้ความรู้สึกหรูหราไกลกว่าคำว่า รุ่นเริ่มต้น ด้านสมรรถนะ Mercedes เน้นทั้งความประหยัดและความแรง เครื่องยนต์พื้นฐานเป็นเบนซินเทอร์โบ สี่ สูบที่ให้กำลังราบรื่นและประหยัดน้ำมัน รุ่นแรงอย่าง เอ เอ็ม จี ก็ยังคงอยู่พร้อมสมรรถนะที่สูงขึ้นการควบคุมคมขึ้น และบุคลิกสปอร์ตเต็มตัวสำหรับผู้ใช้เมืองหรือใส่ใจสิ่งแวดล้อม รุ่น Plug-in Hybrid ก็ตอบโจทย์ ด้วยระยะทางไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลขึ้น เหมาะกับการใช้งานประจำวันโดยไม่ต้องพึ่งเครื่องยนต์ตลอดเวลา และยังสอดคล้องกับเป้าหมายความยั่งยืนของแบรนด์ในอนาคต การขับขี่ในชีวิตจริง A-Class สองพันยี่สิบหก ยังคงบาลานซ์ความสบายและความสนุกไว้ได้ดี ช่วงล่างถูกปรับใหม่ให้นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคมเวลาเข้าโค้ง มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist และระบบจอดอัตโนมัติ เพิ่มความมั่นใจและสะดวกสบายให้ผู้ขับ รวมถึงรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ เพื่อให้ระบบและฟีเจอร์ต่างๆ ทันสมัยตลอดการใช้งาน เรื่องการใช้งานจริงก็ไม่เป็นรอง ด้วยขนาดที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยพื้นที่เบาะหลังและห้องเก็บสัมภาระจึงกว้างขึ้น เหมาะทั้งครอบครัวเล็กและผู้ที่มองหารถหรูสำหรับขับทุกวัน ตัวถังซีดานให้ภาพลักษณ์เรียบหรู ส่วนแบบแฮชแบ็กก็เพิ่มความสปอร์ตและความอเนกประสงค์ สิ่งที่ทำให้ A-Class ปี สองพันยี่สิบหก พิเศษ คือการถ่ายทอดจิตวิญญาณของ Mercedes-Benz ในแพ็กเกจ จอที่เล็กลงและเข้าถึงง่ายขึ้นมันไม่ได้เป็นเพียงรถเริ่มต้นแต่คือการแสดงให้เห็นว่าความหรูหราสามารถกระทัดรัด มีประสิทธิภาพและล้ำสมัยได้ในเวลาเดียวกัน Mercedes กำลังเดินหน้าไปสู่ยุคแห่งการไฟฟ้าและนวัตกรรมดิจิทัล และ A-Class ก็ยังคงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตและอนาคต รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถ่ายทอดวิสัยทัศน์การเดินทางสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะชอบดีไซน์สุดหรูเทคโนโลยีในห้องโดยสาร เครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพหรือความอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน A-Class ใหม่ก็ตอบโจทย์ครบ Mercedes-Benz A-Class สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาความหรูหราให้ก้าวไปข้างหน้าโดยยังคงรักษารากฐานดั้งเดิม สำหรับใครที่กำลังอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Mercedes หรือมองหารถที่ทั้งหรูใช้งานได้จริง และล้ำสมัย A-Class รุ่นใหม่นี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา คุณอยากให้ผมทำแพ็กเกจชื่อเรื่องบวกคำอธิบาย YouTube สำหรับเวอร์ชั่นภาษาไทยนี้ด้วยไหมครับ?